เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูแม่ค้าขายไก่ย่างริมทางค่ะ ที่ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดค่ะ ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus รัฐบาลอนุทิน ในฐานะร้านค้าขายอาหารค่ะ ก็ยิ้มได้กว้างขึ้นนะคะ หลังจากลูกค้านำสิทธิ์คนละครึ่ง plus มาใช้มากขึ้นค่ะ ส่งผลให้ยอดขายนั้นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มองว่าช่วยเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริงค่ะ
เวลาตี 4ของทุกเช้ารถเข็น3ล้อที่มาพร้อมกับไก่หมักและอุปกรณ์ขายของจะถูกเข็นมาเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ของทั้งหมดจะถูกนำขึ้นรถเพื่อขี่ออกไปที่หน้าสหกรณ์เนินทรายจังหวัดตราดเพื่อตั้งร้านขายไก่ย่าง ควันและกลิ่นหอมๆจากเตาไก่ย่างในช่วงเวลาตี 4เศษๆคือกลิ่นของชีวิตแม่ค้ายามเช้าที่กำลังจะคึกคัก
ป้าจะแบบว่าทำสูตรประจำนะคะน้ำตาลอะไรชิ้นนี้ป้าจะชั่งค่ะแล้วก็ไก่ป้าจะใช้ไก่สดนะคะใช้วันต่อวันเรื่องความสะอาดป้าจะดูแลทุกขั้นตอนนะคะป้าจะล้างจะทำเองหมดป้าจะใช้ถุงมือตลอด
เจเล็กแม่ค้าขายไก่ย่างบอกว่าช่วงที่ผ่านมารายได้ไม่ดีเท่าไหร่นักย่างไก่ต่อวันไม่ถึง10กิโลแต่หลังจากเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป
ตอนที่จะมีโครงการนี้มานะลูกค้าก็มาบอกว่าให้ป้าไปลงทะเบียนนะคะป้าก็เลยเข้าโครงการคนละครึ่งพลัสของนายกอนุทินดีมากเลยค่ะลูกค้าตอบรับดีมาก มันเป็นการ support กระเป๋าของลูกค้าได้ครึ่งหนึ่งลูกค้าชอบป้าก็เลยว่าโครงการนี้ดีเพราะว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ยอดขายของป้าให้เยอะขึ้นรับกี่ไม้จ้า โอเคจ้าเอาหนังไป2ไม้ความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละ ข้าวเหนียว5 บาทจ้าไม่แพงนะคะ ขายตรงนี้2 ปีแล้วจ้าส่วนมากจะเป็นกลุ่มนักเรียนแล้วก็พนักงานที่ทำงานราชการแล้วก็แมคโครโลตัสอะไรชิ้นนี้ละค่ะจะมีลูกค้าประจำอยู่เจ้าหนึ่งจะเนี่ยอีกสักพักหนึ่งเขาจะมาเอา ตี 4 กว่าๆตี 5ค่ะป้าคิดว่าคงจะเป็นรสชาติหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เราขายแบบขายมานานนะเนาะ เขาเป็นลูกค้าตั้งแต่สมัยที่ว่าขายส้มตำอยู่ อย่างนี้ไม้ละ10ค่ะ อย่างนี้เป็นสะโพกนะคะไม้20แล้วก็ปีกเต็มก็ไม้20นะคะ ขายกลับไปป้าจะต้องไปตลาดไปสั่งไก่เขาแล้วก็ เอาข้าวเหนียวอะไรมาแช่เตรียมแล้วก็พักพอ3 โมงก็เริ่มเตรียม ไว้สำหรับขายรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
โครงการคนละครึ่งพลัสเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลอนุทิน ที่มุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ และสร้างรายได้ให้ร้านค้ารายย่อยทั่วประเทศ ทำให้ลูกค้ายิ้มได้ แม่ค้ายิ้มได้เพราะรัฐช่วยจ่ายคนละครึ่ง ทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น และร้านค้าอย่างเจเล็กก็ขายดีตามไปด้วย
ขอบคุณนะคะ รอบนี้ขายดีมากค่ะ ก็จากที่แต่ก่อนยังไม่มีโครงการนะคะ ป้าเคยที่ว่ามีคนสแกนวัน200 300แต่ตั้งแต่มีเนี่ยจะมีคนมาสแกนบางวันก็ถึง1,000 600-700ป้าว่าดีนะ บางคนก็เนี่ยเหมือนจังเกียกเขาก็ออกมา ใช้ก่อนยังไม่ได้ไปทำงานแต่เขาก็รีบออกมาใช้ มันก็แตกต่างนะแต่ก่อนป้าขายแบบว่าเอ๊ะเราจะขายได้ไหมจะขายหมดไหมแต่ตอนเนี้ยคือว่ามีมาแล้วโอเคต้องหมดแน่ รายได้เพิ่มขึ้น ลูกค้าคือว่าลูกค้าก็จ้องแต่ว่าแบบว่ามีป้ามีคนละครึ่งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหนูก็จะมาสแกนทำไก่เพิ่มมันก็เหนื่อยเพิ่มนิดนึงแต่ว่าใช้เวลาขายน้อยลง ก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลนะคะว่าอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปอีกเรื่อยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากที่มีโครงการนี้มาให้แม่ค้าและประชาชนได้จับจ่ายใช้สอยนะคะ
จากร้านขายไก่ย่างที่ต้องนั่งรอลูกค้าตั้งแต่เช้าจนสาย วันนี้เจเล็กมีรอยยิ้มมากขึ้นอีกครั้ง เพราะโครงการคนละครึ่งพลัสที่ไม่เพียงช่วยพยุงเศรษฐกิจฐานรากทั่วไป แต่ยังช่วยให้แม่ค้าธรรมดาคนนี้ ขายของดีขึ้น ขายได้มากขึ้น ของหมดเร็วขึ้น และได้กลับบ้านเร็วขึ้น ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน